ย แม่มีแต่คนงามๆเนาะ
จีบเอื้อยเฮาได้เด้อเอื้อยเฮาโสด
โอ้จีบทุกคนแหละเอ้ยไม่ใช่
เอื้อย
เล่นซูมือบ่เล่นซูมือวะเนี่ย
อยากบอก
เล่น เล่นซูมือบ่ครับ
พี่ไม่ได้ยิน
เล่นซูมือบ่
อะไรบางมือ
อ๋อซื้อหยังครับเนี่ย
โอ้สวยขนาดนี้อันงูบอก
แมนครับผม
เอาสื่อฟ้าค่ะ
อ๋อดอกฟ้า แมนบ่
ไม่ค่ะเรียบร้อย
อืม แม่น่าจะเป็นอยู่อะไรวะเธออยู่อะไรนะสมุทรปราการ
ใครฮะ
เธออยู่อะไรนะสมุทรปราการ
พี่ว่าอยากกลับเหรอไม่ใช่
เอ้ยเธออยู่อะไรนะ
เขาอยู่มุกดาหาร
เออเอ้ยจำผิดแล้วขอโทษ โอ้มุกดา
อย่าจำผิดสับสนดิไปคุยกับพี่เราไปเธอน่ารักเกินไปเดี๋ยวเราใจละลาย
เนี่ยปุ๊บพอหันมาปุ๊บไม่มีใครคุยด้วยนั่นเนี่ยแพนไปทั่วเลยทีนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นไอ้นี่ปะเขาหลอกเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไรอ่ะ
ลองกินสตรีมเมอร์ปะ
ไม่เล่นเกมครับผมไม่เล่นเกมครับ
เขาบอกว่าลองกินคนแก่นี่เขาตื่นแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยพี่ตื่นแล้วเหรอพี่โอ้โห
ตื่นมาคุยกับ
อันนี้ตื่นมาคุยกับผมเหรอ ยักคิ้วด้วยอันนี้ไม่พูดด้วยยักคิ้วด้วย
ลองกินคนแก่ไหม
เช็ดแม่มึงเอาวะเอาวะตื่นมากอะเอาเลยวะเอาวะ
เริ่มเลย เริ่มเลย
ตื่นมากอะเอาเรื่องเลย
อย่างนะ
บ่มีหยังครับบ่มีหยัง
ไม่อยากเอาเรื่องอยากเอาอย่างอื่นอยากเอาอย่างอื่นอยากเอาอย่างอื่น
แฮ่เช็ดโด
จับมือ
ต้องจับมือแล้วล่ะอืมอันนี้พี่ชื่ออะไรครับ
ไอ้นี่โดนลุมอะไรนะ
ชื่อหยัง
ซื้อปลาคิ้ว
ป่าคิ้วแม่ซื้อคือแปลกแท้
แม่แล้วแก่แล้ว
ป่าคิ้ว
เธอฉันชอบอ่ะ เราลองคุยกันดูไหมถ้ามันใช่เราก็ไปต่อถ้าไม่ใช่เราก็จบ
อ๋ออ่ะเล่นเล่น คุยแบบยังไงอะเล่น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 สัก20 ปีอย่างนี้เอาไหม
อะไรนะ
คุยเล่นเล่นสัก20 ปี
เราลองไหมเราลองคุยกันแบบถ้ามันใช่เราก็ไปต่อถ้าไม่ใช่เราก็จบกันลองดูไหม add IG แล้วลองคุยกันดู
แม่ แม่ krai_001 ครับเอ้ย เมเอาอีดิ ครับ
เธอถ้ามันใช่เราลองคุยไอจีกันดูไหมถ้ามันใช่เราไปต่อถ้าไม่ใช่เราก็จบกันแต่ไม่ผูกมัด
ครับ ครับ ครับผม
งั้น add เลยนะ
ครับ
เธอน่ะฟอมาหาเรา
โอ้เดี๋ยวดิยังไม่เห็นเลย นิ่ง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 
เธอ
นิ่งนิ่งหน่อยดิโอ้โหไม่เห็นเลยครับผมบอเห็น
อ่ะเอาของเธอมาอุ้ยเน็ตไม่ดีอ่ะทำยังไงดีคะ
KRAI_001
อะไรนะ
KRAI KRA
KRAI_001
K R
นี่นี่นี่
นี่ไงนะเดี๋ยวนะเธอแป๊บนึง K
แมนครับ
K R อะไรนะ
เสียก็แพ้เฟซไม่เออก็แพ้เฟซแบบชัดเกิน เหมาะกับพี่คิวมากเอาไปเลย
ฟ้า เธอฉันชอบเธอฉันอยาก
โอ้
ฉันอยากคุยกับเธอถ้ามันใช่เราไปต่อถ้าไม่ใช่เราก็จบ
เฮ้ย
ได้ไหมจริงจังนะเนี่ย
น่ากลัว
ครับผม
ปล่อยให้น้องไปโตเถอะ
อุ๊ย สงสัยเราจะไม่ได้เจอกันแล้วฉัน add IG เธอไม่ได้เลย
เป็นหยังครับ
บ้องหูคือกัน อันนี้มัน L มันไม่ใช่
โอ้
I นะเจ๊
โอ้
อุ้ยผู้บ้าอีหยังคือเสียงคนรอพยานแท้มันอยู่น้ำกันบ่ได้เด้มันฉีดแยกกัน
อ๋อพิมพ์ผิดพิมพ์ผิด
ฉันฟอเธอไปแล้วนะด้วย
โอเคครับ
ทำถูกป้าดีๆเมื่อกี้ป้าโดนฉุดไปเนี่ยป้าดีๆเดี๋ยวเปล่าจะทิ้งป้าเนี่ย
โอเค
เดี๋ยวเมื่อกี้ยังอยากกลับห้อง
เอาฟอแล้ว
โอเค
ฟอกลับมา
โอเคครับ
ฉันเนี่ย
แล้ว
ก็แพ้พูดชัดมากเลยสักอย่าง
เรา ไม่มีอะไรเรา ลองคุยกันเนาะ
ครับผม
น้องกลัว
จริงจังนะเนี่ย
ศูนย์อ่ะได้คนนี้มาจริงๆก็คือแบบ
ถ้าเกิดว่ามันคิดกันก็เริ่มเลย
ครับผมครูบาครับ
คุยกับพ่อแม่เราเองถ้าอะไรมันจะเกิดก็ให้มันเกิด
ครับครูบาครับผม โอเคเดี๋ยวออกไปรับฟอครับ
โอ๊ย และ
บายเขาบายบายแล้ว พี่คิวเหนื่อยไหมกลัวปะเนี่ย
น้องเขาบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายไปแล้วเหรอ
ครับ เดี๋ยวออกไปรับฟอเดี๋ยวออกไปรับฟอครับ
เอาดวงใจเอาดวงใจน้อยๆชอบนะชอบ ชอบ ชอบ
ครับผม
เอา super heart ไปก็ได้อะ
ครับผมเมย์คือใหญ่แท้
โอ้เธอไม่รับฟอเราเลิกฟอแล้วนะ
เอ้ยเรายังไม่ได้ออกจาก
one two three four five ไม่พอ
ยังไม่ได้ออกจากแอปเลยมันจะให้รับอย่างไงอะ
ชอบเราเหรอ ไอ้บ้าเลย
เอ้ยชิบหายแล้วเอาเรื่อง โอเคครับ
บ๊ายบาย